ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เข้าจิมนะคะ เริ่มต้นเราก็จะวิ่งใน treadmill เพื่อ cardio exercise แล้วเราก็จะเริ่มต้นด้วย rope kickback นะคะ ท่าละ แปด ครั้ง สาม เซตนะคะ ซ้ายขวานะคะ ก็ทำไปค่ะ โดนดีมากๆ ค่ะ ก็จะมาต่อกันด้วย Side Lunge with dumbbell นะคะใช้ดัมเบล สองจุดห้า สอง อันนะคะ ก็เป็น ห้า กิโลนะคะ Side lunge นี้จะช่วยต้นขาด้านในนะคะ ทำไปเลยค่ะ ยี่สิบ ครั้ง สาม เซตนะคะค่ะ ท่าถัดไปก็จะเป็น backward lunge นะคะ with dumbbell กับ dumbbell ห้า กิโลนะคะ ข้างละ สองจุดห้า ทำไป สาม เซตนะคะ เซตละ ยี่สิบ ค่ะ ท่านี้จะช่วย ต้นขานะคะ แล้วก็ก้นด้วยค่ะค่ะ พอ lunge เสร็จนะคะ เรารู้สึกว่ามันยังไม่สะใจนะคะ ก้น <laughs> ก็เลยกลับมาที่ pull back rope pull back อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้น้ำหนักที่มากขึ้นอีกนิดนึง เพื่อความสะใจค่ะ แต่ขอบอกเลยนะคะ หลังจากเข้าจิมวันนี้ ก้นระบมมากค่ะ นั่ง นั่ง นั่งฉี่ก็คือเจ็บสุดๆไปเลยค่ะ โดนค่ะ ใครที่ชอบโดนๆต้องลองนะคะ เซตนี้ค่ะ ใครชอบเอาไว้ตรงส้นตรงข้ออะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ความชอบ บางที่เขาก็จะมีไอ้ที่เป็น สายรัดตรงข้อนะคะ ก็จะเซฟ มันก็จะไม่แบบหลุดอะไรเงี้ย แต่สำหรับเราก็โอเคตรงนี้ บางคนก็จะยืนแบบตรงกว่านี้ บางคนก็จะก้มกว่านี้อะไรเงี้ย หาจุดที่มันโดนก้นเรานะคะ เพราะไอ้เชือกเนี้ยค่ะ pull back เนี้ย คือเราจะโฟกัสตรงก้นนะคะ แล้วแต่ตัวเราเลยว่าเราโฟกัสตรงไหน แต่สำหรับเราโฟกัสตรงก้นเราก็จะทำให้มันโดนก้นค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะทำ barbell squat นะคะ เอ่อ เราก็จะวอร์มก่อนนะคะ วอร์มขาก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะใช้น้ำหนักประมาณ สิบ กิโลบวก อ่า บาร์เหล็กก็หนักประมาณ สิบ กิโลนะคะ ก็เป็น ยี่สิบ กิโลค่ะ วอร์มก่อน วอร์มก่อนนะคะ วอร์มให้ขารับรู้ว่าจะออกกำลังกายหนักๆนะคะค่ะ และก่อนที่เราจะมาวอร์มตรงนี้นะคะ เราได้ยกแค่ตัวบาร์ warm up ไปแล้วนะคะ เซตหนึ่งประมาณ สิบ ครั้งนะคะ ไอ้บาร์ก็หนักประมาณ สิบ กิโลกรัมค่ะ เอาวางเสร็จเราก็วอร์มขานิดนึงก่อนที่จะยกจริงๆนะคะ เพราะว่า add เข้าไป สิบ กิโลก็ไม่แน่ใจว่าจะหนักขนาดไหนค่ะ ก็เริ่มเลยนะคะ ก็ยกบาร์เบลออกมาจากที่วางนะคะ แล้วก็เกร็งหน้าท้องนะคะ แล้วก็ลงเลยค่ะ ลงท่า squat ที่เคยฝึกซ้อมมานะคะ เซตนี้เราทำประมาณ แปด ครั้งนะคะ เพราะว่ารู้สึกน้ำหนักค่อนข้างหนักพอสมควรกฎของการยกเวทนะคะ ก็จะต้องเกร็งหน้าท้อง แพ็คหลังนะคะ แล้วก็ก้มคางลงนะคะ เหตุผลที่เกร็งหน้าท้องแล้วแพ็คหลังนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เราบาดเจ็บที่หลังแล้วก็ สปายนะคะ ก็คือข้างหลังเรานะคะ ค่ะ ก็ต่อกันด้วยเซตที่สองเลยนะคะ รอบนี้เป็นครั้งแรกๆที่เราลอง barbell squat นะคะ ฉะนั้นเราก็จะทำแค่สองเซต เซตละ แปด ครั้งนะคะ เพราะเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างหนัก แล้วเราก็หนึ่งเซตที่จะวอร์มไปแล้วนะคะ ก่อนที่จะใส่น้ำหนักเข้าไป แค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ เจ็บไปทั้งขาแล้วก็ก้นเลยนะคะ ลองทำตามกันดูนะคะ แต่ก่อนที่เราจะยกน้ำหนักแบบนี้เราต้อง บิวความฟิตของเราก่อนนะคะ ลองว่าเราฟิตขนาดไหน ลองกับบาร์เบลแบบมินิบาร์เบลนะคะ อันเล็กๆก่อน หรือดัมเบลนะคะ ที่หนัก เจ็ด กิโล ห้า กิโล อะไรเงี้ย ดูซิว่าเราไหวขนาดไหนนะคะ อย่า อย่าฝืนยกน้ำหนักหนักๆจนเกินไปนะคะ ถ้าเรายกน้ำหนักที่หนักจนเกินไป โดยไม่ประเมินตัวเรา เราก็จะบาดเจ็บนะคะ แล้วก็ต้องหยุดการออกกำลังกายซึ่งเสียเวลานะคะ สำหรับอันถัดไป ก็จะเป็นการ deadlift นะคะ ท่าที่คล้ายๆกันก็จะมี deadlift กับ Romanian deadlift นะคะ ซึ่งมันมีความแตกต่างกันนิดนึง เดี๋ยวเอาเป็นว่า รอบถัดไปจะมาบอกว่าเขาต่างกันยังไงนะคะ ดูนะคะ เรากำลังใส่น้ำหนักเข้าไปเพื่อที่จะ ยกทำท่า deadlift นะคะ ท่านี้จะเป็นท่าโปรดนะคะ ซึ่งจะ ได้ จะรู้สึกไปถึง อ่า ก้นนะคะ คือโดนสุดๆไปเลยค่ะ มาลองทำกันดูนะคะ ลองเลย ออกกำลังกายที่จิม ดีกว่าออกที่บ้าน คือมีกระจกให้เรามองว่าเราทำท่าถูกไหม ก้มถูกไหม แล้วก็ อ่า อุปกรณ์ที่มีเขาจะถึงกว่าการออกกำลังกายที่บ้านนะคะ ถ้าเราต้องการปั้นในส่วน หนึ่งให้มันได้ผล มากๆ ก็คือจิมก็จะเป็น อ่า สถานที่ที่ให้ผลลัพธ์ได้ดี ส่วนการออกที่บ้านก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ก็คือแค่การเมนเทนกล้ามเนื้อ แล้วก็รักษาให้เราฟิตได้ แต่จะเพิ่มกล้ามเนื้อให้ได้เยอะเท่ายิมนั้นไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ นอกจาก ที่บ้านเราจะมีอุปกรณ์เครื่องมือมากมายเท่ากับจิมนะคะ นี่ก็เป็น deadlift นะคะ ซึ่ง อ่า เป็นมุมกล้องที่อยู่ด้านข้างนะคะ อ่า ก่อนที่เราจะยกแต่ละครั้งก็คือต้องตั้งสมาธิ แล้วก็ คิดว่า เอ่อ อ่า จะยกยังไงให้มันถูกนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมีการ ยกด้วยความระมัดระวัง ระวังหลัง ระวัง อ่า เอวเรานะคะ ไม่ให้ได้รับการบาดเจ็บค่ะ ฉะนั้น เวลาทำท่าเราต้องใช้สมาธินะคะ ค่ะ การออกกำลังกายที่ยกน้ำหนัก ที่หนักมากๆนะคะ เราจะทำ แปดถึงสิบสอง ครั้งต่อหนึ่งเซตนะคะ แล้วก็ทำ สาม เซต บางครั้งก็เริ่มแรกจะทำ แปด แล้วก็ทำ สอง เซตนะคะ ดูว่าความแข็งแรงเราขนาดไหน แต่พอหลังๆไปเราก็จะเริ่ม สิบ สิบสอง แล้วก็ทำ สาม เซตนะคะ เราต้องประเมินความฟิตเราด้วยนะคะ เวลาเราจะออกกำลังกาย ค่ะ ออกจาก deadlift มาก็ อ่า kick back เลยนะคะ ต่อเลย เพื่อที่จะเหมือนยืดกล้ามเนื้อไปด้วย แล้วก็ เอ่อ เพิ่มความโดนให้แก่ก้นนะคะ ทำไปค่ะ ค่ะ เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะ เวลาเข้าจิม เราก็จะกังวลว่าคนนั้นคนนี้จะมองเราว่าเราใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์นั้นผิดหรือเปล่านะ เอ๊ะ จะดูเราไหม จะดูก้นเราไหม อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันไม่มีใครสนใจใครนะคะ เพื่อนๆทุกคนจะโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองกำลังออกกำลังกายและใช้สมาธิกับมันอยู่นะคะ บางคนเขาก็นับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องอายนะคะเพื่อนๆ ออกกำลังกายกันเลยค่ะค่ะ ท่าต่อไปก็จะเป็น split squat squat นะคะ เอิ่ม ทำแบบขึ้นไปบนที่เหยียบนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทิ้งน้ำหนักตัวลงมา เวทที่ใช้จะเป็นข้างละ สองจุดห้า กิโลกรัมนะคะ เอ่อ แรกๆก็คือลองก่อนว่า เอ๊ะ ยังไง เอ๊ะ มันโดนไหม จะทำดีไหม อะไรเงี้ย สรุปก็เออลองดูดีกว่า อะไรเงี้ย <laughs> ก็ทำ เอ่อ ข้างละ ยี่สิบ ครั้งนะคะนี้บอกว่า เอ่อ ดัมเบลข้างละ สองจุดห้า ไม่ใช่นะคะ มันเป็นข้างละ ห้า กิโล total น้ำหนักก็จะเป็น สิบ กิโลนะคะ ก็ทำไปค่ะ แต่เหมือนเก้ๆกังๆนะคะ เพราะว่าท่านี้ไม่เคยทำ ไม่แน่ใจว่ามันจะโอเคหรือเปล่าค่ะ เห็นผู้ชายข้างหลังไหมคะ เขาก็มายกไอ้บาร์เบลนะคะ ความที่บาร์เบลเขาหนักนะคะ หนักมาก ผู้ชายคนนั้น ค่ะ ผู้ชายคนนั้นก็ยกแค่บาร์นะคะ ไม่ได้ add ไอ้น้ำหนักเข้าไปนะคะ เพราะว่าเขาหนักแล้ว เพราะผู้ชายคนนี้น่าจะเพิ่งเข้าจิมนะคะ ค่ะ เราก็ไปต่อกันที่ท่าถัดไปนะคะ จะเป็น Split Squat นะคะ อ่า น้ำหนักที่ดัมเบลที่ถือ ห้า กิโลต่อข้างหนึ่งนะคะ ก็เป็น สิบ กิโล ค่ะ ท่านี้ก็จะได้ต้นขาหน้านะคะ แล้วก็ อ่า ก้นนะคะ วันนี้เป็นวัน Legs Day นะคะ แล้วก็เป็นวันของก้นนะคะ เราก็โฟกัสทุกอย่างไปอยู่ที่ตรงนี้นะคะ อ่า ทำข้างละ อ่า แปดถึงสิบสอง ครั้งนะคะ ทำทั้งหมด สาม เซตนะ อ่า ดูว่าเราแบบเหมือนจะไม่ค่อยได้ balance นะคะ เหมือนจะเอียงๆอ่ะ เราก็ไม่แน่ใจว่ายังไงอะไรเงี้ย เรายังหา balance ตัวเองไม่ได้ อ่า รอบหน้าทำก็น่าจะฟอร์มดีกว่านี้นะคะค่ะ ต่อไปก็เปลี่ยนข้างนะคะ เอ่อ วันนี้เป็นวันที่ไม่ค่อยมีคนมากนะคะ มีอยู่สองคนกับพ่อใหญ่ข้างๆนะคะ ก็ออกไปนะคะ พ่อใหญ่ก็มีเช็คมือถือด้วยว่าจะทำท่านั้นท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พ่อใหญ่ยก อ่า บาร์เบล ยกแค่บาร์เฉยๆนะคะ ยังไม่ได้ add น้ำหนักอะไรเลยนะคะ ก็คงจะเป็น อ่า เริ่มต้นเหมือนกันนะคะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โอ้ ปวดเลยค่ะ ปวดขา ปวดก้นนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายเสร็จก็อย่าลืมยืดนะคะ ถ้าไม่ยืดเกิดอะไรขึ้น มันก็จะปวดแล้วมันก็จะตึงค่ะ
คุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ